สวัสดีครับ พบกับช่อง บอลบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็พามาดู แบบบ้านโมเดิร์นนะครับ ผมเป็นโครงไม้นะครับ เป็น EP ที่2นะครับ หลังจาก EP แรกที่เรา ยังไม่ได้ทำหลังคานะครับ ก็ เป็น EP 2 ที่ทำหลังคาเสร็จแล้วนะครับนี่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวบ้านนะครับ EP แรกข้างหน้ายังไม่ได้ต่อนะครับ มา EP นี้ต่อเสร็จแล้ว ก็ มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังเข้าฝานะครับ ตอนนี้ก็พามาดูใกล้ๆนะครับเผื่อ คนที่สนใจนะครับ ที่อยากจะทำบ้านนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ คนก็ ใช้เหล็กกันเยอะนะครับ แต่เหล็กมันมีราคาค่อนข้าง แพงนะครับ ก็เลย พามาดูบ้านเผื่อ มีใครที่สนใจนะครับ อยากจะทำเป็นโครงไม้นะครับ ก็เพราะว่า ชาวบ้านนะครับ แถวแบบโซนบ้านนอกที่แบบห่างไกลตัวเมืองอ่ะเขามีไม้กันเยอะนะครับ ก็แบบ เผื่อได้ดูคลิปนี้แล้วก็อยากแบบ จะทำบ้านนะครับ นี่ครับก็ ดูครับ แต่ไม้มันค่อนข้าง ทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม้มันก็มีแบบการคดบิดงอนะครับ ก็ต้องมา ดัดมาต่อนะครับ มาเหลามา บากมาอะไรมันไม่เหมือนเหล็กนะครับ เหล็กมันทำง่ายครับ เพราะเหล็กมันตรงเราตัดแล้วเราก็เอามาเชื่อมเลย แต่อันนี้ต้องมีการ วัด ระดับน้ำ เหลานะครับ กบหมด ใบหมด ใบตัดอะไรเยอะแยะนะครับ เครื่องมือมันเยอะครับทำบ้านไม้ ก็ต้องทำด้วยช่างที่แบบมีฝีมือนิดนึงนะครับ ถึงจะแบบ ได้ออกมาโอเคแบบนี้นะครับ นี่ครับช่างบ้านๆครับ แต่ทำบ้าน โอเค สุดยอดสวยงามมากครับ มองดูไกลๆนะครับ มันไม้มันเด่นชัดมากเลยนะครับ ก็ผมก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำฝ้านะครับ จะแบบโชว์ไม้เลยนะครับ จะทำฝ้าแค่ส่วนห้องนอนนะครับ ข้างหน้าก็ดูครับ การ ทำสังไอหลังคานะครับ ก็ ดูครับดูร่องหลังคากับร่องไม้นะครับ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ ระดับ วัดกันได้ตรงเลยครับ บางที่บางช่างนะครับทำมาแล้วต้องได้ตัดหลังคานะครับนี่ดูร่องหลังคากับร่องไม้ครับ นี่ครับโอเคมากเลยครับ นี่ก็กำลังเทคานนะครับ เทคานก็ ใกล้เสร็จแล้ว หลังคาก็ ใช้เป็นของมียี่ห้อหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่า กลัวมันมีปัญหาภายหลังครับ ก็ใช้ของบูสโคปนะครับ ความหนาที่ใช้ก็ใช้ 0.35 มิลนะครับ ก็มีราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ นี่ช่างก็กำลังเดินทางมาครับ ประมาณ 8 โมงหนาวๆครับผมวันนี้ ถ้ามีเสียงรถแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า มันติดถนนนะครับ มองดูฝั่งนี้ครับ โครงไม้สวยๆนะครับ ข้างบนก็ เห็นไหมครับ ใครสนใจนะครับ อยากทำบ้านก็ลองปรึกษา ได้นะครับ พามาดูมุมนี้อีกครั้งครับ พามาดูมุมด้านข้างครับ มองมาแล้วเห็นแบบเป็นโครงไม้เลย แต่จะ ทำฝาอยู่นะครับ จะทำฝาแบบนี้ครับ จะทำปิดอยู่ อาจจะไม่เห็นด้านข้าง แต่อาจจะเห็นแบบภายในนะครับ ต้องดูหมดจากข้างในถึงจะเห็นชัดนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็มาพาชมเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนเช้าครับมาถ่ายหนาวๆครับ มือสั่นนิดนึง นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ